นอนปวดคอมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยซื้อหมอนหนุนมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหน แกะให้ดูสดๆตรงนี้ไปเลยนะครับ ผมสั่งมา2ใบเลยนะครับเผื่อคนที่บ้านด้วย ซีลสูญญากาศมาอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ แกะกันดูเลยนะครับ พองตัวนุ่มๆเลยนะ นี่นะครับพอแกะมาจากถุงนะครับ ก็จะฟูนุ่มแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองพับให้ดูนะครับ นี่นะครับ เด้งนุ่มแบบนี้เลยนะครับ สัมผัสแรกนะครับ นุ่มมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อหมอนใกล้ๆนะครับ มีลวดลายนะครับ นุ่มเลยนะครับ คอของเราก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับสำหรับหมอนหนุนตัวนี้นะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 48 คูณ 74 เซนติเมตรนะครับ และผมก็สั่งมา 2 ใบเผื่อคนที่บ้านด้วยนะครับ พอดีว่าหมอนอันเดิมเนี่ยนอนแล้วรู้สึกปวดคอนะครับ ก็เลยลองสั่งหมอนหนุนอันนี้มานะครับ เพราะว่าหมอนหนุนอันนี้จะช่วยรับสันคอของเรานั่นเองนะครับ หมอนนุ่มใช้ได้เลยนะครับ เวลาเราเอาไปนอนนะครับ เราก็นอนแบบนี้นะครับผม ให้สันคอของเราเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ใครที่ปวดต้นคอปวดบริเวณสันคอนะครับ ก็เอาคอมาวางไว้บริเวณนี้นะครับ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอได้นะครับ นอนหมอนใบเดิมอยู่แล้วมีอาการปวดคอ ลองมาเปลี่ยนใช้หมอนแบบนี้ดูนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ